ดมตราโป๊ย
ผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ นำท่านเข้าพบกับรายการถ่ายทอดสด ศึกสองเจ้าบัลลังก์โลก ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้ก็เป็นการชกของ KHAOSAI GALAXY นะครับจะป้องกันตำแหน่งกับปาร์คแจซุก สำหรับคู่แรกท่านชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นมวยสากลพิเศษกำหนดสิบยก ระหว่างรุ่งศักดิ์สอธนิกุลซึ่งเป็นแชมเปี้ยนฟลายเวทของเวทีราชดำเนินจะพบกับเอ็ดดี้ลาคาบันนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งเป็นรองแชมป์ของฟิลิปปินส์เหมือนกัน วันนี้ดูซิว่ารุ่งศักดิ์สอธนิกุล จะพิชิตนักชกจากฟิลิปปินส์เพื่อไต่เต้าไปสู่แชมป์โลกในโอกาสหน้าได้หรือไม่ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับรุ่งศักดิ์นี่เป็นแชมป์ฟลายเวทครับของเวทีราชดำเนินนะครับก็ มีดีกรีเป็นแชมป์นะครับ รูปร่างก็ไล่เรียกกันแล้วครับรุ่งศักดิ์ฝ่ายแดงนุ่งเกงขาวนะครับ ขอบแดงแล้วก็ยังมี ฝ่ายนักมวยฟิลิปปินส์นั้นนะครับเอ็ดดี้นุ่งเกงสีแดงนะครับ ยกนี้ยกแรกนะครับยกแรก ดูซิว่ารุ่งศักดิ์จะมีโอกาส ต้องหยุดนะครับต้องหยุดซะแล้วครับเพราะเหตุว่ากระจับหลุดครับกระจับหลุดซะแล้วนะครับ อันนี้สำคัญนะครับกระจับนี่เป็นเรื่องสำคัญของนักมวยครับ เพราะว่าห้องเครื่องสำคัญมากนะครับถ้าหากว่ามีพลาดพลั้งแล้วจะถึงน็อกเอาท์ไปได้ทีเดียว ก็อย่าลืมกันนะครับ ช่องเจ็ดสียังมีรายการพิเศษครับขอเชิญชมการถ่ายทอดสดพิธีมอบรางวัลนักชกยอดเยี่ยมของสมาคมมวยโลกให้กับ KHAOSAI GALAXY วันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งสนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เราดูกันต่อไปนะครับยกแรกเป็นยังไงนักชกจากฟิลิปปินส์เอ็ดดี้นั้นเดินเข้าไปหาไม่ยอมหยุดเหมือนกันรุ่งศักดิ์พยายามจะชกขวาเอ็ดดี้กดเข้ามาอัปคัดขวาเข้าไปรุ่งศักดิ์คัดขวาซ้ายเอ็ดดี้ชกซ้ายชกขวาไม่โดนรุ่งศักดิ์ชกขวาที่หน้าไปทีนึง รุ่งศักดิ์พยายามเล่นลูกสั้นๆนะครับตอนนี้และลูกสั้นๆแล้ว เอ็ดดี้ไม่กลัวครับ เอ็ดดี้ยังเดินเข้ามาหาพยายามจะเข้ามาหาอีก คุมรูปมวยอยู่รุ่งศักดิ์ยับซ้ายเอ็ดดี้ก็ยับซ้ายสวนออกมาต่างคนต่างยับคนละที รุ่งศักดิ์พยายาม ตั้งใจแล้วครับตั้งใจจะผ่านให้ได้เพราะว่ามีโอกาสจะไปสู่รองแชมป์โลกในโอกาสข้างหน้าเหมือนกันซึ่งเป็นเป้าหมายของผู้สนับสนุนนะครับ รุ่งศักดิ์สอธนิกุลอยู่ฝ่ายแดงครับ รุ่งศักดิ์ชกขวาอีกทีนึง เอ็ดดี้หลบไปหลบมา รุ่งศักดิ์จะฮุกซ้าย ชกขวาไม่โดนครับเอ็ดดี้ชกซ้ายชกขวามากอดรัดกันไว้กรรมการแยกออก รุ่งศักดิ์พยายามยับซ้ายเข้าไป เล่นล่อหลอกอยู่ต่างคนต่างยับคนละที เอ็ดดี้ยับซ้ายมารุ่งศักดิ์ฮุกซ้ายเฉียดหน้าชกขวาชกซ้ายคล่อมไปอีก ยกแรกนะครับ เครื่องยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เอ็ดดี้ชกซ้ายชกขวารุ่งศักดิ์คัดขวาชกขวาอีกทีนึงสั้นๆชกซ้ายท้อง กรรมการแยกออก รุ่งศักดิ์อัปคัดขวาชกขวาไม่โดนครับเฉียดหน้าไปนิดเดียวเท่านั้น รุ่งศักดิ์แยบแล้วชกขวาตรงๆที่ท้อง รุ่งศักดิ์ชกขวาอีกทีชกอัปคัดขวาลงไปแล้วครับเอ็ดดี้ลงไปแล้วครับรุ่งศักดิ์เข้ามุมครับหนึ่ง สอง หกครับเจ็ด แปด กรรมการให้ชกต่อไปครับเพราะว่าโดนไปนับแปดแล้วนะครับ นับตั้งแต่ข้างล่างไปแล้ว เอ็ดดี้โดนขวาไปทีเดียวร่วงเลยครับ รุ่งศักดิ์จะไปไหวหรือไม่เดี๋ยวดูสิครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับตอนนี้ รุ่งศักดิ์พยายามล่อหลอกชกซ้ายชกขวาอีกยับซ้ายเข้าไป รุ่งศักดิ์ชกขวาอีกทีหนึ่ง เอ็ดดี้ตอบเลยอัปคัดซ้ายขวาเข้ามาอัปคัดขวาลำตัวอีก ชกขวาบนอีกทีหนึ่ง กอดรัดกันกรรมการแยกออกไปหมดยก
ศึกข้างหน้าจะหนักเพียงใด ก็มีกำลังพร้อมจะฝ่าฟัน ชัยชนะอยู่แค่ปลายหมัด กำลังงานอยู่แค่เอื้อม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สนับสนุนและให้กำลังงาน
ดูยกที่สองกันต่อไปนะครับระหว่างรุ่งศักดิ์สอธนิกุลฝ่ายแดงครับเป็นแชมป์ฟลายเวทราชดำเนินกับเอ็ดดี้ลาคาบันนะครับนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับ ยกแรกนั้นรุ่งศักดิ์ก็ชกเอาเอ็ดดี้ลงไปนับแล้วครับเอ็ดดี้ตอบโต้มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลย หายงงแล้วครับตอนนี้ต่างคนต่างยับคนละทีเอ็ดดี้ยับจะชกขวาเข้ามารุ่งศักดิ์พยายามกอดไว้แล้วชกขวาสั้นๆชกขวาทีไม่โดนฮุกซ้ายทีก็พลาดอีก ดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงรูปร่างไล่เลี่ยกันดีเหลือเกินนะครับ รุ่งศักดิ์ชกขวาอีกแล้ว มาชกขวานี่มันแม่นนะครับส่วนชกขวาอีกทีล่วงไปแล้วครับ เอ็ดดี้ไม่ไหวสั้นแล้ว ห้าหก เจ็ด แปดกรรมการบอกให้ชกต่อไปได้ครับ รุ่งศักดิ์พยายามเน้นจริงๆเน้นใกล้ๆแล้วครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนเอ็ดดี้ชกหนึ่งสองเข้ามา รุ่งศักดิ์ชกซ้ายเข้าไปทีที่หน้าชกขวาอัปเปอร์คัตอีก ชกขวาท่านสั้นเอ็ดดี้ตอบไปได้อัปเปอร์คัตขวาลำตัว รุ่งศักดิ์ชกขวาลำตัวบ้าง รุ่งศักดิ์พยายามจะชกเข้าไปใกล้ๆครับเอ็ดดี้รู้หลักหลบซะก่อนกรรมการแยกออกมา รุ่งศักดิ์พยายามเดินเข้าไปอัปเปอร์คัตขวาเอ็ดดี้ตอบด้วยฮุกซ้าย รุ่งศักดิ์ชกขวาอีกแล้ว ชกขวาลำตัว ชกซ้ายลำตัวเอ็ดดี้ตอบด้วยฮุกซ้าย เอ็ดดี้ฮุกขวามาที่หน้า รุ่งศักดิ์ก็โดนเหมือนกันครับเอ็ดดี้ไม่หยุดนะครับตอนนี้อัปเปอร์คัตขวาฮุกซ้ายต่อมาอีก รุ่งศักดิ์ชกขวาแล้วครับคราวนี้โดนแล้ว ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบครับไม่ไหวสั้นแล้ว กรรมการบอกไม่ไหวครับรุ่งศักดิ์เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ เอ็ดดี้ลาคาบันครับนักชกจากฟิลิปปินส์ไปในยกที่สองนะครับชกหมัดขวาโดนย้ำหลายๆครั้งนะดูภาพช้าอีกครั้งนะครับรุ่งศักดิ์ชกขวาเข้าไปแล้วลูกนี้แหละครับเอ็ดดี้ทนไม่ไหวซะแล้วนะครับร่วงลงไปกรรมการนับเลยตอนนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะได้ชมแล้วครับคู่สำคัญซึ่งท่านจะได้ชมกันในโอกาสต่อไปนี้เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทกำหนดสิบยกของ KHAOSAI GALAXY แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยกับปาร์คแจซุก นักชก รองแชมป์โลกอันดับสิบจากเกาหลีนะครับ ของรางวัลกันมากมาย